ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เก้า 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 ไลน์ แอท เอส อาร์ ไอ อันเดอร์สกอร์ เก้า เก้า เก้า
เอฟ สิบหก บอมพนมเปญทีเดียวจบ อดีตแม่ทัพภาคที่สองเพื่อนบิ๊กตู่มาแล้ว จับตากำจัดสองพ่อลูกตระกูลฮุนถึงบ้าน ทัพภาคที่สองลั่นต้องชดใช้อย่างสาสม จากที่มีการรายงานการสู้รบเข้าสู่วันที่สองค่ะ ซึ่งข่าวก็มีการแพร่สะพัดกองทัพกัมพูชาเสียชีวิตแล้ว ยี่สิบสี่ ราย ขณะที่อีกกระแสก็มีการโหมกระพือคือ ผู้นำได้มีการหลบหนีไปแล้ว โดยเจ้าตัวได้มีการโพสต์ปฏิเสธ ท่ามกลางกองทัพไทยรู้ตัวคนสั่งการทำร้ายพลเรือน ซึ่งต้องเอาคืนอย่างสาสม โดยเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชามีการออกมาโพสต์ Facebook ยืนยันว่า ตอนนี้กำลังมีส่วนร่วมในการสั่งการกองทัพผ่านระบบวิดีโอและช่องทางอื่นๆ ร่วมกับนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการกองกำลังติดอาวุธทุกระดับ เพื่อโจมตีการรุกรานของไทย ผมไม่ได้หนีไปไหน โปรดพี่น้องประชาชนอย่ากังวล ผมนั่งอยู่ที่นี่ นับตั้งแต่ที่ผู้บัญชาการทหารภาคสองของไทย ประกาศว่าจะปิดทางเข้าปราสาทตาเมือนธม ผู้บัญชาการทหารภาคสองของไทยผู้นี้เองที่เป็นผู้เริ่มต้นสงครามนี้ ด้วยคำสั่งให้ปิดทางเข้าปราสาทตาเมือนธมเมื่อวานนี้ และเริ่มยิงใส่ทหารกัมพูชาในเช้าวันนี้ ชายผู้นี้เองที่เคยขู่ว่าจะบุกกัมพูชาให้สำเร็จภายในเวลาเพียงสามวัน ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าแผนยุทธศาสตร์สามวันของเขานั้นเป็นอย่างไร ล่าสุดวันนี้ค่ะ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายและอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีในยุคพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้มีการออกมาโพสต์ Facebook ผ่านทางข้อความระบุถึงกรณีฮุนเซนว่าฮุนเซนได้กลายเป็นเป้าหมายของกองทัพไทยแล้ว ขณะนี้กองทัพไทยได้ประกาศชัดเจนแล้วว่า หนึ่ง ฮุนเซนคือผู้สั่งการให้ทหารกัมพูชายิงถล่มโจมตีพลเรือนของประเทศไทยในหลายจุดทำให้คนไทยเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก สอง กองทัพไทยระบุว่าฮุนเซนคืออาชญากรสงคราม สาม กองทัพไทยระบุว่าฮุนเซนคือผู้บัญชาการทหารที่สั่งการทหารเขมรอยู่ในขณะนี้ดังนั้นฮุนเซนจึงเป็นอริราชศัตรูที่กองทัพมีความชอบธรรมที่จะทำลายให้วอดวายได้จนถึงที่สุด ดังนั้นวังของฮุนเซนก็ดี ฮุนเซนก็ดี ฮุนมาเน็ตก็ดี ณ เวลานี้คือเป้าหมายทางการทหารของกองทัพไทยที่จะต้องถูกกำจัดให้ราบคาบต่อไป การศึกครั้งนี้ความผิดพลาดที่สำคัญของฮุนเซนก็คือเชื่อมั่นว่าฝ่ายการเมืองจะไม่กล้าสั่งกองทัพให้ปฏิบัติการด้วยสัญญานุภาพต่อเขมรแต่ฮุนเซนไม่ทราบว่าอำนาจชี้ขาดในการบัญชาการกองทัพนั้นไม่ใช่รัฐบาลแต่เป็นพระราชอำนาจของจอมทัพไทยขณะที่ใน Facebook ไทย news ได้มีการเผยแพร่บทความของพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครอดีตแม่ทัพภาคที่สองเพื่อนเตรียมทหารรุ่นที่สิบสองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีให้สัมภาษณ์เนชั่นทีวีโดยมีเนื้อหาบางช่วงระบุว่าไม้ตายเราถ้ามันไม่ยอมหยุดยิงล้ำแดนเข้ามาทำร้ายประชาชนให้ยิงตลอดแนวชายแดนกัมพูชาเอาให้หมดเลยรับรองหยุดแน่นอนต้องยิงท่อน้ำเลี้ยงแล้วส่ง เอฟ สิบหก ไปทิ้งนู่นเสียมราบพระตะบองพนมเปญเอาให้เด็ดขาดทีเดียวจบด้านกองทัพภาคที่สองได้มีการออกมาโพสต์แบนเนอร์พร้อมกับข้อความอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ฝ่ายกัมพูชาต้องชดใช้ว่าผู้ใดมันคิดร้ายหมายปองให้แผ่นดินไทยเสียหายเกิดภยันอันตรายขอให้มันจงพินาศในขณะที่ประชาคมโลกค่ะต่างก็มีการยึดมั่นในหลักมนุษยธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศกัมพูชากับเลือกเส้นทางแห่งความป่าเถื่อนฝ่ายกัมพูชาได้มีการโจมตีเป้าหมายพลเรือนในไทยอย่างไม่เลือกหน้าซึ่งเป็นการละเมิดอนุสัญญาเจนีวาการโจมตีที่จงใจมุ่งสู่ชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์คืออาชญากรรมสงครามที่โสมมป่าเถื่อนและไร้ความเป็นมนุษย์ภาพนั้นจะไม่มีวันเลือนหายและจะไม่มีวันได้รับการอภัยกัมพูชาไม่ได้เพียงละเมิดอธิปไตยแต่กำลังประกาศศึกกับหลักการแห่งความเป็นมนุษย์ต่อหน้าทุกดวงวิญญาณที่ดับสิ้นด้วยความโหดร้ายทหารไทยทุกนายขอให้คำมั่นศัตรูจะต้องชดใช้อย่างสาสมเราจะไม่ยอมให้ความอยุติธรรมนี้เงียบหายเราจะยืนหยัดและจะไม่หยุดจนกว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงนี่ไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันคือพันธสัจจะของทหารไทย
คือวันนี้เนี่ยนะมาชวนทำบุญเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกและจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่สระแก้วไม่ได้เอามาขายนะครับเอามาแจกสำหรับผู้ทำบุญและท่านยังได้ใบอนุโมทนาบัตรไปลดภาษีหนึ่งเท่าและสำหรับบริษัทห้างร้านบริษัทท่านได้กำไรเยอะๆร่วมทำบุญสักแสนหนึ่งเอาเสื้อไปเลยเป็นร้อยตัว
ค่ะ เจ้าของอา อือ สองร้อย ตัวเลย
เขาไม่อยากค่าใช้จ่ายนะเขามอบไปเลยเขาทำเขาอยากจะเผยแพร่เสื้อที่มีความหมายคุณค่าที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ
ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เก้า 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 ไลน์ แอท เอส อาร์ ไอ อันเดอร์สกอร์ เก้า เก้า เก้า
ศึกประจันบานรถถังของไทยหุ้มเกราะคอมโพสิตจรวดเขมรกลายเป็นเศษเหล็กที่เด็ดแม่ทัพภาคที่สองตัดกำลังบำรุงยึดจุดสูงข่มแล้วจากกรณีการเปิดฉากปะทะกันเข้าสู่วันที่สองของกองทัพไทยและกัมพูชา มีรายงานข่าวที่สำคัญถึง สาม พื้นที่สู้รบค่ะ และจุดยุทธศาสตร์ที่กำลังจะแย่งกันเข้ายึด ขณะที่ภาพอาวุธของกองทัพกัมพูชาก็ถูกเผยแพร่ออกมาในลักษณะพัง เพราะว่าโดนรถถังของกองทัพบกไทยจัดการ ทั้งนี้สถานการณ์ล่าสุดค่ะยังคงถูกนำเสนออย่างต่อเนื่อง โดยใน Facebook ของนายทหารคนสำคัญ โดยผู้พันเบิร์ดค่ะพลตรีวันชนะสวัสดี รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย ได้มีการโพสต์ข้อความเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมว่า สมคำร่ำลือทหารม้าไทย อัศวินแห่งสนามรบรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาด น่าสงสารทหารเขมรที่ใช้รถถังลงยุคสงครามเย็น ที ห้าสิบสาม ที ห้าสิบสี่ พลประจำการคันละสี่นาย โดนทำลายเรียบร้อย คลานออกมาทันไหมไม่รู้ แต่รู้รถถังสองคันกระจุยไปแล้ว โดยทหารม้าไทย โดยใช้รถถัง วี ที สี่ เป็นรถถังยุคที่สี่ คือยุคปัจจุบัน ทำลายรถถังเขมรสองคัน ที ห้าสิบสาม และ ที ห้าสิบสี่ อย่างละคัน ที วี สี่ เหนือกว่า ที ห้าสิบสาม ที ห้าสิบสี่ ทุกระบบ มีกล้องสร้างภาพด้วยความร้อน ใช้ทั้งกลางวันและกลางคืน มีระบบ Hunter Kill เพิ่มโอกาสในการค้นหาเป้าหมายได้มากขึ้น ปืนใหญ่รถถังขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร อีกทั้งเกราะรถถังแบบคอมโพสิต และก่อปฏิกิริยาเพิ่มโอกาสการอยู่รอดสูงหากถูกยิง เราชาวทหารม้าภาคภูมิใจกับการได้เข้าร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหลกับเหล่าทหารหาญทุกเหล่าทุกคนในครั้งนี้ทหารม้าอัศวินแห่งสนามรบรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาด ล่าสุดค่ะวันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ นักข่าวอาวุโสสายความมั่นคงได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความผ่านทาง Facebook ถึงยุทธศาสตร์สู้รบ สอง วันอย่างมีนัยสำคัญว่าสามพื้นที่สู้รบสำคัญในสงครามชายแดนไทยและกัมพูชาครั้งนี้ นอกจากปราสาทตาเมือนทมและปราสาทตาควาย คือบริเวณเขาสัตโสม ซึ่งอยู่ฝั่งตะวันออกของปราสาทพระวิหารเป็นพื้นที่สูงคม ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญด้านการทหาร มีรายงานทหารกัมพูชาทุ่มกำลังหมายยึด เพื่อจะเอาไปจากทหารไทย ส่วนสถานการณ์ที่ปราสาทตาควาย ซึ่งอยู่ห่างไป สิบสอง กิโลเมตร ทางฝั่งตะวันออกของตาเมือนทมสื่อกัมพูชาคแมร์ไทมส์มีการรายงานทหารกัมพูชา สามารถยึดปราสาทตาควายได้แล้ว อย่างเด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากฝ่ายไทยในการสู้รบของช่วงเช้าเมื่อวานนี้พลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองอยู่ระหว่างการปรับแผนเพื่อยึดคืนจากกัมพูชาในเหตุการณ์สู้รบปี ห้าสี่ ทหารกัมพูชายึดปราสาทตาควายได้ในช่วงแรกก่อนถูกทหารไทยยึดคืน ด้านปราสาทตาเมืองทมยังวางกำลังเผชิญหน้ากันอยู่ของทั้งสองฝ่ายโดยมีรายงานทหารกัมพูชาพยายามที่จะเข้าตีฝั่งตะวันออกของตัวปราสาทตาเมืองทมไม่ได้เข้าโจมตีจากด้านทิศใต้ซึ่งเป็นชัยภูมิที่อยู่ต่ำกว่าตัวปราสาทคาดการสู้รบในวันนี้จะมีความรุนแรงมากขึ้นในสามพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ปราสาทตาควายน่าจะได้เห็นการประสานการปฏิบัติการรบระหว่างทัพภาคสองกับกองทัพอากาศอีกครั้งในพื้นที่ด้านใต้ของปราสาทตาควายตัดกำลังและส่งกำลังบำรุงของทหารกัมพูชาด้านผู้ใช้ Facebook ชื่อว่า วาสนารักเมืองไทย มีการระบุว่า Creator Digital ซึ่งก็ได้มีการโพสต์ภาพยุทโธปกรณ์ ซึ่งมีสภาพพังจากการถูกทำลายได้รับความเสียหายมาก ซึ่งผู้ใช้ Facebook รายดังกล่าวค่ะ ได้มีการอ้างถึงจรวดของกัมพูชา โดยมีเนื้อหาสั้นๆว่า เหลือแค่เศษเหล็ก สภาพเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกองทัพเขมร
คือวันนี้เนี่ยนะมาชวนทำบุญเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกและจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่สระแก้วไม่ได้เอามาขายนะครับเอามาแจกสำหรับผู้ทำบุญและท่านยังได้ใบอนุโมทนาบัตรไปลดภาษีหนึ่งเท่าและสำหรับบริษัทห้างร้านบริษัทท่านได้กำไรเยอะๆร่วมทำบุญสักแสนหนึ่งเอาเสื้อไปเลยเป็นร้อยตัว
ค่ะ เจ้าของอา อือ สองร้อย ตัวเลย
เขาไม่อยากค่าใช้จ่ายนะเขามอบไปเลยเขาทำเขาอยากจะเผยแพร่เสื้อที่มีความหมายคุณค่าที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ